เรื่องเล่าจากอาโป ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ ธูปปลุกผี ในแปะ เป็นวัยรุ่นร่างเล็กนิสัยร่าเริง ชอบงัดเอาเรื่องตลกโปกฮามาเล่าสู่กันฟัง ให้เพื่อนฝูงหัวเราะร่วนได้เสมอ ไม่มีพิษมีภัยกับเพื่อนชั้นมัธยมห้องเดียวกัน และไม่ใช่คนสู้คนเนื่องจากความที่เขาตัวเล็กสู้ใครไม่ไหวนั่นเอง ในอุ่มความจริงไม่ได้ชื่อในอุ่ม เป็นในแปะเรียกเขาลับหลังอย่างนั้น เพราะโดนในอุ่มรังแกอยู่เสมอ ชะอุ่ม คือชื่อพ่อของเพื่อนเกเรคนนั้น การเรียกเขาว่าในอุ่มหรือไอ้อุ่ม ก็คือการล้อชื่อพ่อนั่นแหละ อันเป็นธรรมเนียมของเด็กทุกยุคทุกสมัย ถ้าเข้าโรงเรียน มีเพื่อนเล่นมากหน้าหลายตา พอสนิทถึงขั้นรู้จักชื่อพ่อแม่ของกันและกัน จะเรียกชื่อพ่อแทนชื่อเพื่อน จนลืมไปเลยว่าเพื่อนชื่อจริงว่าอะไร ในอุ่มกับในเดช จงเกลียดจงชังในแปะมาก สบโอกาสเมื่อไหร่ในอุ่ม จะวิ่งเข้าไปเตะเอาดื้อๆในเดชก็จะย่องเข้าข้างหลังเคกหวยในแปะแรงๆถึงขนาดหัวโน ในแปะซึ่งตัวเล็กกว่า ตอบโต้อะไรไม่ได้สักครั้งเดียว ต่อมาทั้งสามคนเรียนจบมัธยม ในแปะ เรียนต่อสายพาณิชย์ ส่วนในอุ่มกับในเดช มีนิสัยก้าวร้าว สมัครใจเข้าเรียนในสถาบันที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องนักเรียนนักเลง สองเกลอรู้ดีว่าในแปะเรียนอยู่ที่ไหน ว่างเมื่อไหร่ จะชวนกันไปรังแกในแปะเล่นแก้กลุ้ม สร้างความคับแค้นใจให้แก่ในแปะจนพูดไม่ออกบอกไม่ถูก นึกผูกใจเจ็บสองเกลอ มีช่องทางแก้เผ็ดเมื่อไหร่จะลงมือทันที แต่ความสำเร็จคงมาถึงในชาติหน้าตอนบ่ายๆชาตินี้ไม่มีอะไรจะไปสู้รบตบมือกับสองเกลอสักอย่างเดียว แถมนิสัยขี้ขลาดไม่กล้าสู้ใคร ได้แต่เก็บความแค้นไว้ในใจตลอดมา ครอบครัวในแปะอัตคัดยากจนหาเช้ากินค่ำ ในแปะต้องทำงานหาเงินส่งเสียตัวเอง ด้วยการรับจ้างทั่วไป ถึงวันหยุดสุดสัปดาห์ใครมีงานอะไรมาจ้างให้ทำ ถ้าได้ราคาสมค่าเหนื่อย จะรับปากทันทีไม่มีขัดข้อง ขนาดซ่อมไฟฟ้าในบ้านก็ทำมาแล้ว ทั้งที่ไม่มีความรู้เรื่องช่างไฟฟ้า จนหวิดตายไปครั้งหนึ่งเพราะถูกไฟดูด เดชะบุญที่บ้านหลังนั้นมีเครื่องตัดไฟ พอไฟฟ้าลัดวงจรฟิวจะขาดออกเอง ช่วยให้นายแปะรอดพ้นเงื้อมมือยมบาลอย่างเฉียดฉิว อยู่มาวันหนึ่งบ้านคนรวย ชื่อคุณลำไย จ้างนายแปะเอาแปรงลวดขัดรั้วบ้าน ซึ่งก่ออิฐฉาบปูนสีขาว แต่ผ่านกาลเวลายาวนาน ทำให้มีขี้ตะไคร่จับหนา สีขาวเริ่มกระดำกระด่างน่าเกลียด รั้วบ้านสีด้านโอบล้อมที่ดินครึ่งไร่ ใช้เวลาขัดถูถึง2 วัน คือเสาร์กับอาทิตย์ถึงจะแล้วเสร็จ คุณลำไยให้ค่าแรง100 บาท ในแปะเห็นว่าพอสู้ไหว จึงรับทำงานให้ อันหนึ่งบ้านคนรวยอย่างคุณลำไย ที่ประตูหน้าบ้านทำป้อมยามไว้หลังหนึ่ง ลักษณะเหมือนป้อมยามตำรวจสมัยก่อน แต่หลังคาป้อมยามเทปูนเป็นดาดฟ้าไม่มีหลังคามุงบัง บนหลังคาที่เหมือนดาดฟ้าของป้อมยามนี่เอง ตอนในแปะปีนขึ้นไปขัดล้างทำความสะอาด เขาพบเจอวัตถุเล็กๆชิ้นหนึ่งเป็นรูปหล่อทองแดง ลักษณะเหมือน ผู้ชายเปลือยล่อนจ้อน มีด้ายสายสิญจน์พันกลางลำตัวไว้คล้ายนุ่งผ้าเตียว ต่างกับสิ่งที่เคยเห็นเช่นเทวรูปหรือพระเครื่องรางของขลัง จะเป็นอะไรก็เรียกไม่ถูก เขาเห็นว่าแปลกดีเลยหยิบใส่กระเป๋าเสื้อ เมื่อทำงานเสร็จรับค่าจ้างจากคุณลำไยแล้ว ก็นำหุ่นทองแดงกลับไปบ้านด้วย เขามีห้องนอนส่วนตัวเล็กๆอยู่หลังบ้าน พอเข้าห้องนอนก็หยิบหุ่นทองแดงวางไว้บนหลังตู้เสื้อผ้า แล้วทิ้งตัวลงนอนบนเตียงข้างตู้ด้วยความอ่อนเพลีย เพราะกว่าจะขัดรั้วบ้านคุณลำไยเสร็จ เล่นเอาเสียเหงื่อไปเป็นปี๊บๆจะกี่ทุ่มกี่ยามก็ไม่รู้ ในแปะฝันไปว่ามีร่างชายผิวคล้ำสูงโย่งนุ่งผ้าเตี่ยว มายืนจังก้าอยู่ข้างๆเตียง ในแปะตกใจจนตัวเย็นเฉียบ เพราะผู้มาเยือนหน้าตาน่ากลัวมาก ร่างลึกลับรู้ใจในแปะ ทำยิ้มแสยะอย่างใจดี บอกเขาเสียงเป็นกันเอง อย่ากลัวข้าเลย ข้ามาเพื่อขอบใจเองนะ ที่ช่วยเอาข้ามาอยู่ที่ร่มเย็น ข้าตากแดดตากฝนอยู่บนดาดฟ้าป้อมยามเกือบ10 ปี รออยู่ว่าเมื่อไร จะมีคนมาช่วยให้พ้นทุกข์เสียที ข้าสิงอยู่ในหุ่นทองแดง ถ้าเองมีเรื่องเดือดร้อนอะไรอยากให้ข้าช่วย จงจัดเครื่องเซ่นให้ข้า มีเหล้าขาว1 ขวด ไก่ต้มสุกพร้อมน้ำจิ้ม1 ตัว ข้าอิ่มน้ำแล้วจะช่วยตามที่เองขอร้อง การพูดจาอย่างเป็นกันเองทำให้ความกลัวลดลงไปมาก ในแปะจึงกล่าวขึ้นว่า
ฉันทำงานขัดรั้วบ้านเหนื่อยแทบชัก ได้ค่าแรงแค่100 บาท ถ้าจะช่วยก็ช่วยไปบอกคุณลำไยให้เพิ่มค่าแรงอีกหน่อย ถ้าได้ค่าแรงเพิ่มฉันถึงจะมีเงินซื้อเครื่องเซ่น
เรื่องกล้วยๆเท่านี้เองเหรอ ได้เลย พรุ่งนี้ รอฟังข่าวดีก็แล้วกัน ข้าไปละฮ่าฮ่าฮ่า ร่างลึกลับหายวับไปทันทีที่พูดขาดคำ ในแปะสะดุ้งตื่นจากฝัน นั่งทบทวนดูว่า ในความฝันเขาเห็นอะไรบ้าง ปรากฏว่าจดจำทุกอย่างได้แม่นยำราวกับเรื่องจริง ไม่ใช่ความฝัน ชายผิวคล้ำนุ่งผ้าเตี่ยวพูดจาเป็นเรื่องเป็นราว ในแปะจึงรอดูอยู่ว่าฝันจะกลายเป็นความจริง หรือว่าฝันก็คือฝัน จะไปเอานิยมนิยายอะไรกับความฝันลมๆแล้งๆ ตกเย็นวันต่อมาในแปะกลับจากสถาบันการพาณิชย์ เพิ่งเข้าบ้านยังไม่ทันถอดรองเท้า เด็กที่บ้านคุณลำไยก็วิ่งมาเรียกบอกว่าคุณลำไยให้แวะไปหา ทีแรกในแปะนึกว่ามีงานใหม่จะจ้างให้ทำอีก แต่ทันทีที่เจอหน้ากัน คุณลำไยก็ยื่นแบงค์ใบละ100ใหม่เอี่ยมให้เขาถึง3 ฉบับ บอกอย่างเสียใจว่า
น้าขอโทษเธอนะนายแป๊ะ ที่จ้างเธอมาทำงานหนักตั้ง2 วัน ขัดรั้วบ้านจนสวยเหมือนใหม่ แต่ได้ค่าแรง100 เดียว ไม่คุ้มค่าเหนื่อยเลย เอ้าน้าให้เธอเพิ่มอีก300
พูดจริงหรือพูดเล่นครับคุณน้า เงินตั้ง300เชียวนะครับ
น้าให้ก็รับเอาไว้เถอะ เธอขัดรั้วทุกซอกทุกมุม น้าเดินตรวจดูแล้ว หาเศษตะไคร่ไม่ได้สักนิด นี่ถือว่าค่าเหนื่อยของเธอสมควรได้รับมันไว้
ในแปะกลับจากบ้านคุณลำไยอย่างตื่นตะลึง ปี 2510 เงิน 300 มากกว่า 3,000 ในยุคปัจจุบัน ไม่มีใครให้ใครง่ายๆเป็นอันขาด เมื่อสั่งจากตะลึง2 วันต่อมา เขาก็จัดเครื่องเซ่นหุ่นทองแดงผีสิงตามที่ลั่นปากไว้ในฝัน แต่บอกคนในบ้านว่าจุดธูปตั้งเครื่องแก้บนที่สอบผ่าน ตอนจุดธูปอธิษฐานถึงชายลึกลับนุ่งผ้าเตี่ยว เขาลองขอให้ช่วยอีกเรื่องหนึ่งซึ่งค้างใจมานาน ได้แก่ความแค้นฝังหุ่นอยู่กับนายอุ่มกับนายเดช
ถ้าผีในหุ่นทองแดงขลังจริงอย่างปากว่า จงช่วยทำร้ายในอุ่มให้สาสม กับที่มันเคยเตะฉันเล่นอย่างสนุกตีนเป็นประจำ แก้เผ็ดแทนแล้ว บอกให้ฉันรู้ข่าวดีด้วยนะผีนะ
ที่จริงเขาบนบานศาลกล่าวส่งเดชไปอย่างนั้นเอง เรื่องความอนุเคราะห์จากคุณลำไย คาดว่าเป็นความใจดีของแกมากกว่าอื่น ไม่ใช่ผีช่วยสิงใจอะไรหรอก อันซอยที่ในแปะอาศัยอยู่ มีทางเข้าบ้านได้3 ทางคือ ปากซอยอยู่ริมถนนนครชัยศรี อีกทางหนึ่งแยกไปขวามือ ทะลุถนนเลียบทางรถไฟ ส่วนแยกซ้ายทะลุไปถึงคลองเปรม อันมีบ้านในแปะตั้งอยู่ บ้านในอุ่มอยู่ทางแยกขวามือ บ้านในเดชอยู่แถวแถวปากซอย บ้านที่พักของอดีตเพื่อนชั้นมัธยมทั้งสามไม่ไกลกันเท่าใดนัก ตกเย็นของวันที่ในแปะจุดธูปอธิษฐาน ถึงผีที่สิงในหุ่นทองแดง มีข่าวใหญ่แพร่สะพัดเกี่ยวกับในอุ่มนักเรียนนักเลง ซึ่งทางบ้านฐานะดี ในอุ่ม จึงมีรถมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวขี่ไปเรียน เย็นวันนั้น ขากลับจะเข้าบ้าน ต้องแล่นรถข้ามทางรถไฟตามปกติที่เคยมา จากนั้นจะด้วยความคึกคะนองประสาวัยรุ่นใจร้อน หรือเกิดความประมาทก็เหลือวิสัยที่ใครจะเดาใจได้ ปรากฏว่าในอุ่มควบมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าขบวนรถไฟอย่างกระชั้นชิด ทั้งที่รถไฟกำลังชะลอความเร็วเพื่อจอดเทียบชานชาลาสถานีอยู่แล้ว คนที่เห็นเหตุการณ์กับตาตัวเองบอกว่า อยู่ไม่อยู่รถในอุ่มก็เสียหลักล้มคว่ำบนราง เหมือนถูกถีบด้วยตีนที่มองไม่เห็น เลยนอนจุกแอ๊กแอ๊กอยู่กับที่ เหมือนยอมให้ล้อเหล็กเป็นร้อยๆคู่บดขยี้ร่างโดยดี จนร่างถูกฉีกออกเป็นหลายท่อน แขนขากระเด็นไปทางลำตัวไปอีกทาง ตายโหงคารางรถไฟ ซึ่งมีประวัติตายโหงทุกปี ในอุ่มถือเป็นรายที่3ที่มาสังเวยชีวิตให้กับทางรถไฟผีสิง ข่าวสยองของในอุ่มที่ลอยมาเข้าหู ในแปะบอกไม่ถูกว่า จะดีใจหรือเสียใจในการจากไปของในอุ่มดี จริงอยู่เขาเจ็บใจในอุ่มมานานมาก แต่ยังไม่แค้นถึงขั้น จะเอาชีวิตให้ตายโหงกันไปข้างหนึ่งอย่างนี้ ทีแรกคิดว่า แก้มือในอุ่ม สมกับแรงพยาบาทแล้ว จะขอแรงผีเฮี้ยนให้เล่นงานในเดชเป็นรายต่อไป หมอนี่เคยเอาสันมือฟันก้านคอในแปะจนต้องพักการเรียนตั้ง10 วัน เพื่อรักษากระดูกก้านคอให้หายอักเสบ แต่บทเรียน ที่เห็นจากความตายของในอุ่ม ทำให้เขารู้ว่า หุ่นทองแดงเฮี้ยนเหลือเกินเหลือการ เล่นงานในอุ่มถึงชีวิตอย่างน่าสยดสยอง เรื่องในเดชจึงระงับไว้ก่อน ทว่าข่าวลือเรื่องในอุ่มยังไม่ทันจางหาย ข่าวในเดชถูกโจษจันกันแซงแซ่ไปทั้งซอย กล่าวคือในเดชกับเพื่อนในสถาบันนักเรียนนักเลง เดินเป็นกลุ่มมาถึงหน้าตลาดริมถนนนครชัยศรี ก่อนจะแยกย้ายกลับเข้าบ้านบ้านใครบ้านมัน ทันใดนั่นเองเสียงมอเตอร์ไซค์หลายคันก็เร่งเครื่องดังสนั่น เพิ่งได้ยินเสียงจากข้างหลังมอเตอร์ไซค์คันหน้าสุด ก็พุ่งหัวเข้าไปชิด ตามด้วยกัมนาตของเสียงปืนดังขึ้นเหมือนฟ้าผ่าหลายเปรี้ยง นักเรียนนักเลงทั้งกลุ่มแตกฮือ เพ่นหนีตายไปคนละทิศคนละทาง แต่นายเดชอยู่ในระยะกระสุนปืน โดนยิงท้ายทอยทะลุหน้าผากล้มคว่ำจมกองเลือดอยู่กับที่ ปล่อยให้นักเรียนนักเลงจากสถาบันคู่อริ ไล่ยิงเพื่อนๆต่อไป โดยไม่มีทางช่วยอะไรได้ เนื่องจากวิญญาณหลุดจากร่างตายโหงไปเสียแล้ว เหตุระทึกในเย็นวันนั้น มีนายเดชคนเดียวที่เคราะห์ร้าย เหลือนอกนั้นหาที่หลบตายได้ครบแก๊ง ขณะที่กลุ่มคู่อริ บึ่งรถหายเข้ากลีบเมฆไปอย่างรวดเร็ว จับมือใครดมไม่ได้ว่าฆาตกรเป็นใคร ซึ่งเป็นหน้าที่ของตำรวจต้องตามล่าหาความจริงให้จงได้ จุดเกิดเหตุที่นายเดชเสียชีวิต ห่างจากปากซอยเข้าบ้านเพียงหนึ่งช่วงเสาไฟฟ้า ข่าวการตายของเขาจึงแพร่สะพัดไปทั่วซอย รวดเร็วราวไฟไหม้ป่า รู้ถึงหูในแปะก่อนค่ำ เท่ากับนาทีนี้คู่แค้นของเขาตายโหงในเวลาอันไล่เรียกัน ทิ้งระยะห่างแค่ชั่วโมงเศษๆเท่านั้น ในแปะไม่สงสัยเลยว่า จะไม่ใช่ผลงานของเขาเอง ซึ่งจุดธูปขอแรงให้ผีที่สิงอยู่ในหุ่นทองแดงแก้แค้นแทนเขา เรื่องที่เขาได้ยินจากคนข้างบ้าน ทำเอาในแป๊ะขนลุกเกลียวไปทั้งตัว ยกมือไหว้ท่วมหัว บอกกล่าวไปถึงในอุ่มในเดชในใจ
โทษทีเพื่อนฝูง ข้าแค้นเองก็จริง แต่ไม่เคยคิดร้ายถึงขั้นจะเอาชีวิตเองเลย จะให้ข้าไปสาบานที่วัดไหนก็ได้ หุ่นทองแดงตัวนั้นข้าได้มาโดยบังเอิญ ไม่คิดด้วยซ้ำว่ามันจะเฮี้ยนหนักถึงขนาดนั้น ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะวะไอ้อุ่มไอ้เดช แล้วข้าจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้
บอกกล่าวในใจเสร็จก็รู้สึกโล่งอกขึ้นมาบ้าง เพราะการสารภาพผิดในใจเหมือนช่วยยกภูเขาออกจากอก อย่างน้อยก็โยนความผิดไปให้ความเฮี้ยนของผีเรียบร้อยแล้ว เขาออกคำสั่งก็จริงแต่มันทำเกินคำสั่งไปมากเหลือเกิน กว่าจะรู้ว่าผีเฮี้ยนเกินใครจะควบคุมมันได้ทุกอย่างก็สายเกินแก้ ทีแรกในแป๊ะตั้งใจจะขอแรงหุ่นทองแดงให้ช่วยเรื่องหวย ดลใจเขาให้เดินไปซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวก็ถูกรางวัลใหญ่ๆไม่ได้ที่หนึ่งจะเป็นที่สอง หรือเลขท้าย3ตัวก็ยังดี แต่บัดนี้เขาไม่กล้าไปยุ่งกับมันอีก มันเป็นสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมใดๆ เขาเองหากทำผิดพลาดอะไรขึ้นมา เรื่องมันจะไปกันใหญ่ อาจถึงขั้นตายโหงเอาได้ง่ายๆ 3 ทุ่มคืนเดียวกัน ในแปะออกจากบ้านพร้อมกล่องใบเล็กๆบรรจุหุ่นทองแดงถือติดมือไปด้วย ดุ่มเดินฝ่าความสลัวของยามราตรี ไปยังวัดไพรงาม ซึ่งตั้งอยู่ใกล้สะพานดำข้ามคลองประปาสามเสน เจตนาของนายแปะคือ นำกล่องบรรจุหุ่นทองแดงไปฝังไว้ที่ป่าช้าหลังวัด ผีก็ต้องอยู่กับผีเขาบอกมันขณะเดินท่อมๆเข้าสู่เขตป่าช้า ใช้แฉลงอันเล็กที่พกติดตัวมา ขุดหลุมเล็กๆใกล้โคนไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ความลึกประมาณ1 ศอกเศษ กินเวลาไม่นานก็ขุดฝังกล่องดำแล้วเสร็จ เดินกลับบ้านอย่างโล่งอกโล่งใจ เหมือนได้ปลดเปลื้องพันธนาการที่เขาแสหามาผูกมัดตัวเองสำเร็จ ระหว่างทาง ขณะที่ในแปะเดินท่อมๆจะออกจากซอยวัดไพรงาม ซึ่งนาทีนั้นไม่มีผู้คนสัญจรไปมา เนื่องจากปี 2510 บ้านเรือนในซอยยังบางตา มีบ้านกับตึกแถว2 ชั้น สลับกับป่าละเมาะอันรกชัด แต่จู่ๆก็มีเสียงรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งพุ่งเข้ามาจากปากซอยอย่างรวดเร็ว ในแปะเพิ่งเงยหน้าขึ้นมองดู รถก็แล่นมาถึงตัวของเขาแล้ว เจ้าของรถกระโจนลงมายืนจังก้าอยู่กลางถนน ปล่อยให้รถพุ่งทะยานไปเสียหลักล้มใส่ป่าละเมาะอย่างไม่ใยดีแล้วตวาดเขาเสียงดังลั่น เป็นเสียงที่คุ้นหูเขาเหลือเกิน แสบมากนะไอ้แปะ กูอยู่ของกูดีๆมึงดันหาเหามาใส่หัวให้ จากแสงนีออนบนยอดเสาไฟฟ้า ที่สาดมากระทบร่างในชุดนักเรียนนักเลง ทำให้ในแปะจำได้ในเดี๋ยวนั้นว่าผู้ที่พูดเป็นใคร ที่แท้เป็นในอุ่ม ซึ่งข่าวลือระบุว่าตายโหงคาทางรถไฟ การที่มันยังมาพบเขาได้แสดงว่าข่าวลือผิดพลาด ผู้ตายอาจเป็นคนอื่น ที่มีหน้าตาคล้ายไอ้อุ่มเท่านั้น ในแปะดีใจที่ศัตรูคู่แค้นยังมีชีวิตอยู่ ถึงกับอุทานเสียงสั่น
เฮ้ย อุ่ม ดีใจจังที่แกยังไม่ตาย จะเขกหัวฉันเล่นแก้กลุ้มเหมือนสมัยเรียนมัธยม ก็เอาเลยนะอุ่มนะ ฉันอนุญาต
กูจะมาเคกหัวมึงหาหอกอะไร กูจะมาคิดบัญชีกับมึงต่างหากล่ะ กูกำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านของกูดีๆ มึงเสือกออกคำสั่งให้ผีเฮี้ยนไปถีบรถกูจนล้มคารางเหล็ก ในขณะที่รถไฟ อยู่ห่างแค่ศอกเดียว กูโดนรถไฟทับจนเละเป็นโจ๊ก ถ้าไม่คิดบัญชีกับมึงคืนนี้ กูไม่หายแค้นแน่
พูดเป็นเล่นไปได้ อุ่มก็ แกยังสบายดีชัดๆจะให้ร้ายตัวเองไปทำไมวะ
อ๋อ มึงว่ากูยังสบายดีงั้นเหรอ งั้นดูอะไรนี่ซะก่อน <laughs> ในอุ่มตวาดลั่นอย่างฉุนเฉียว สิ้นเสียงตวาดก็ทำท่าเขย่าตัวเองแรงๆเหมือนเล่นกระโดดเชือก ทำท่าขย่มเขย่าตัวไม่กี่ที หัวหูแขนขาก็หลุดร่วงจากลำตัวเป็นชิ้นๆเหมือนตุ๊กตาเด็กเล่นชำรุด ความดีใจของในแปะจึงกลายเป็นตกใจยืนปากอ้าตาค้าง เดชะบุญที่ในอุ่มมาสำแดงร่างให้เห็น ไม่กี่อึดใจก็หายวับไปดื้อๆเช่นเดียวกับมอเตอร์ไซค์ซึ่งล้มอยู่ในพงหญ้า ในแปะตั้งสติได้ก็โกยแนบสุดชีวิต ความตกใจสุดขีดทำให้รู้สึกตัวเบา เหมือนตีลอยจากพื้นถนน วิ่งรวดเดียวถึงปากซอยวัดไพรงาม ฝั่งตรงข้ามยังมีร้านค้าข้างทางรถไฟเปิดนีออนสว่างอยู่ มีคนนั่งดื่มเหล้าหลายโต๊ะ ช่วยให้อุ่นใจหายกลัวผีไปกว่าครึ่ง รีบก้าวยาวๆแข้งขาสั่นไปยังปากซอยทางเข้าบ้าน ซึ่งห่างออกไปราวๆ 400-500 เมตร เห็นคนเดินท่อมๆอยู่ข้างหน้า ทำให้ใจชื้นขึ้นมากว่าเดิม พยายามเดินเร็วๆจะได้มีเพื่อนร่วมทาง พอเข้าไปใกล้ก็เห็นเงาหลังคุ้นๆตา ในชุดนักเรียนนักเลงเหมือนในอุ่มแต่ผอม และเตี้ยกว่าราวคืบหนึ่ง คงไม่ใช่ผีในอุ่มตามมาเล่นตลกเป็นแน่ กระทั่งเดินไปถึงปากซอยพร้อมกัน หมอนั่นหันมามองหน้าในแปะ เห็นชัดเจนว่าเป็นนายเดช ที่ว่าโดนคู่อริยิงท้ายทอยทะลุหน้าผาก ตอนนี้กลางหน้าผากในเดชมีเลือดกับมันสมองสีขาวปนแดง ไหลปริ่มจากปากแผลลงมาอาบหน้า มันไม่พูดไม่จาอะไรสักคำเอาแต่ชี้หน้าในแป๊ะอย่างเกรี้ยวกราดน่ากลัวมากจนในแป๊ะร้องเสียงหลง
โอ้ยผีหลอกช่วยด้วย
เสียงร้องเพิ่งดังลั่นในแป๊ะก็ควบปุเลงปุเลงไม่คิดชีวิตจากปากซอยรวดเดียว ถึงหน้ารั้วบ้าน ซึ่งอยู่ห่างออกไปราวครึ่งกิโลเมตร ประตูบ้านใส่กลอนจากข้างในแล้ว ในแป๊ะต้องปีนรั้วเข้าบ้านไปนั่งหอบตัวโยนในห้องนอนด้านหลัง ซึ่งแต่เดิมเคยเป็นโรงเก็บของ หลังคาอยู่สูงกว่าพื้นห้องร่วม3 เมตร ใต้หลังคาเป็นช่องระบายอากาศอยู่ติดกับฝาห้อง ในแป๊ะนั่งหอบอยู่พักใหญ่จนหายเหนื่อย เขาเกิดเอะใจเมื่อเห็นอะไรแวบๆตรงช่องระบายอากาศ เลยแหงนหน้าขึ้นไปมองดู เมื่อดูก็เห็นในสิ่งที่น่าตกใจกว่าเดิมเป็น2 เท่า บัดนี้มีหัวในอุ่มกับในเดชโผล่หน้าอยู่ตรงช่องระบายลม มีแต่หัวอย่างเดียวตัวอยู่ไหนก็ไม่รู้ มันกำลังทำหน้าพยักพเยิดกับเขาเหมือนทักทาย เพียงเห็นแวบเดียว ในแป๊ะ ก็ขนหัวลุกสู้เพ่นออกจากห้องนอนแทบไม่ทัน รำพึงกับตัวเองในใจอย่างอกสั่นขวัญหาย
เฮ้ยไอ้อุ่มไอ้เดช จะตามจองล้างจองผลาญข้าไปถึงไหนวะ
เขาพูดกับตัวเองในใจแท้ๆ แต่ดูเหมือนได้ยินไปถึงผีไอเดชไออุ่ม หัวของมันจึงลอยมาประกบซ้ายประกบขวา พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ก็ตามล้างจนกว่ามึงจะตายเหมือนพวกกูนั่นแหละ <laughs> คราวนี้ในแปะตกใจสุดขีดอย่างไม่เคยตกใจอะไรเท่านี้ในชีวิต เขาวิ่งขึ้นไปบนเรือนหลังใหญ่ อันเป็นที่พักอาศัยของพ่อกับแม่ เพ่นขึ้นบันไดโครมๆไปเคาะประตูห้องนอนของท่าน
พ่อแม่ช่วยด้วยช่วยแปะด้วย
พ่อกับแม่ที่เพิ่งเข้านอนยังไม่ทันหลับสนิทตกใจตื่นเปิดประตูออกมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น ในแปะโผเข้ากอดแม่ราวกับเด็กๆร้องบอกแม่เสียงละล่ำละลัก
เฮ้ยผีมาตามผมมา พ่อแม่ช่วยผมด้วยครับ ผีสางอะไรที่ไหน ผีมีในโลกเสียเมื่อไหร่ เอ็งฝันร้ายหรือเปล่าวะ
เสียงพ่อเอ็ดดุดังขึ้นในความเงียบ จำเป็นเหลือเกินที่ในแปะ ต้องสารภาพความจริงทุกอย่างให้พวกท่านทราบอย่างละเอียด ตั้งแต่ไปได้หุ่นทองแดงมาจากบ้านคุณลำไย จนถึงโดนผีในอุ่มกับในเดชตามมาหลอกหลอนถึงในบ้าน พ่อกับแม่ตกใจพอดูเพราะลูกชายคือในแปะ ปีนี้อายุ18เป็นหนุ่มแล้ว ถึงจะเป็นคนขี้ขลาดไม่กล้าสู้รบตบมือกับใคร แต่ก็ไม่ใช่คนพูดจาเหลวไหล จากอาการหวาดกลัวจนตัวสั่น แสดงว่าเพิ่งโดนผีหลอกมาจริงๆ พ่อแสดงความกล้าหาญลงบันไดไปดูที่เกิดเหตุให้เห็นกับตาว่า มีผีบุกรุกเข้ามาในเขตบ้านหรือเปล่า แม่กับนายแป๊ะเดินตามไปห่างๆตอนนี้ผีเฮี้ยนหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่บรรยากาศแห่งความน่ากลัวยังคงอยู่ แม้แต่พ่อเองซึ่งเป็นคนใจถึง ยังมีอาการขนลุกซู่ๆให้เห็น พ่อบอกว่า
อย่างนี้เห็นทีจะรอช้าอยู่ไม่ได้ แกมันก็เหลือเกินนี่แปะ อยู่ดีไม่ว่าดี ดันไปเอาหุ่นผีสิงเข้าบ้าน จนทำให้เพื่อนฝูงตายไปถึง2 คน ถ้ามันไม่อาฆาตแกคราวนี้จะให้ไปอาฆาตคราวไหนวะ ไป ไปเอาหมอนกับผ้าห่มขึ้นไปนอนหน้าเตียงพ่อกับแม่สักคืนหนึ่งก่อน พรุ่งนี้ ไปกราบเรียนให้ท่านสมภารที่วัดทราบเรื่อง
ตกลงคืนนั้น3 คนพ่อแม่ลูกนอนอยู่ห้องเดียวกัน เช้าวันรุ่งขึ้นทุกอย่างยังเป็นปกติ ไม่มีผีที่ไหนมาอาละวาดอีก คงเกรงใจพ่อแม่ในแปะหรืออย่างไรก็ไม่รู้มัน แต่เรื่องเร่งด่วน คือทำอาหารใส่ปิ่นโต ไปถวายท่านสมภารที่วัดไพรงาม ซึ่งเป็นพระดีพระขลัง มีสาธุชนเคารพเลื่อมใสทั้งไกลใกล้ รอจนท่านขบฉันภัตตาหารแล้วเสร็จ พ่อก็กราบนมัสการเรียนให้ท่านทราบทุกรายละเอียดตามที่ได้ฟังมาจากในแป๊ะ ส่วนในแป๊ะนั่งก้มหน้านิ่งอย่างสำนึกผิด พอฟังจบท่านให้ในแป๊ะไปขุดเอากล่องดำบรรจุหุ่นทองแดงมาให้ท่านดู ดูเสร็จก็ให้เอากล่องไปวางไว้ที่ใต้หิ้งพระพุทธรูป จากนั้นหันมาบอกกับพ่อในแป๊ะ
เรื่องวิญญาณในหุ่นทองแดง เอาไว้หลวงพ่อจัดการเอง ส่วนลูกชายของโยม มีเงาดำๆตามมายืนอยู่หน้าประตูกุฏิสองร่าง เขาอาฆาตแค้นจะเอาชีวิตลูกชายโยมให้จงได้ ตอนนี้ใกล้จะเข้าพรรษาพอดี ให้ลูกบวชเณร อุทิศส่วนกุศลให้แก่เขาสักหนึ่งพรรษา คงต้องขาดการเรียน แต่เพื่อความปลอดภัยจะเอายังไงก็แล้วแต่โยม จะตัดสินใจเองก็แล้วกันนะ
พ่อถามความสมัครใจของในแป๊ะเขาก็รับปากจะบวชเณร ขอเพียงบวชแล้ว หนีพ้นความอาฆาตของผีเฮี้ยนเขายอมทุกอย่าง เป็นอันว่าในแป๊ะ ได้บวชเป็นสามเณรที่วัดไพรงาม ครบ1 พรรษาพักอาศัยอยู่ในห้องใต้ถุนกุฏิ ท่านสมภาร ระยะแรกๆยังมีเงาดำๆมาป้วนเปี้ยน อยู่แถวหน้าห้องทุกคืน ท่านสมภารสอนให้สวดมนต์แผ่เมตตาไปให้ผีในอุ่มในเดช ทุกเช้าหลังขบฉันอาหารก็สวดแผ่บุญอุทิศส่วนกุศล ของการออกบวชไปให้วิญญาณเฮี้ยน รอจน1 เดือนผ่านไป ก็ไม่เห็นเงาดำน่ากลัวมาสำแดงร่างอีก คงสงบศึกยกเลิกความอาฆาตไปผุดไปเกิดแล้ว เรื่องแปลกๆทั้งหมดนี้ผู้เล่า ทราบจากเด็กวัดสมัยที่เณรแปะไปบวชอยู่ ผู้เล่าเห็นว่าเป็นเรื่องมีเหตุมีผลสมจริงจึงนำมาเล่าสู่กันฟังอีกทอดหนึ่ง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้